อุ้ยดิตัวหนึ่ง
โอ้บ่มีบ่อนนั่นขี้เหงื่อเด้อถือ
อู้สองตัวสองตัวอุ้ยได้ได้ เบิ่งปลาของเฮาว่าสิได้หลายส่ำใด2 3 4 5 6 7สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ ตอนนี้เนาะอยู่กับมาอยู่น้ำห้วยเนาะทุกคน <laughs> เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เนาะฝนตกหนักเทหนักว่าแล้วเฮ็ดให้น้ำห้วยขึ้นแล้วกันน้ำสารขึ้นเนาะแล้วแม่กับน้องยูหันมาห้างมองไว้มื้อเช้านี้เนาะมาปึ้งกันว่าสิได้ปลาบ่เพราะว่าชาวบ้านได้ปลาหลายแฮหลายว่าตั้งว่า40กิโลเนาะเขาก็เลยว่ามาห้างมองไว้บางทีได้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เพราะว่าห้างไว้แล้วก็บ่ได้ยามเนาะเพราะว่าห้างปะไว้ให้แม่ไปโรงเรียนเนาะแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลามายามเรามาปึ้งกันว่าเฮาสิปลดปลาร้อนบ่เนาะเพราะชาวบ้านทันได้ปลาฮอด40กิโลเพราะว่าปลาขึ้นแล้วก็น้ำก็ขึ้นเมื่อคืนเนาะฝนก็ตกหนักเฮ็ดให้น้ำขึ้นปลาขึ้นไปพร้อมกันไปเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาบ่มื้อนี้เนาะไอตอนนี้ก็มาฮอดน้ำห้วยแล้วสิไปยามเบิ่งห้างตั้งว่า2ตอนไปปลดปลาเสื้อกันเนาะทุกคน บรรยากาศตอนนี้คือบอกได้เลยว่า บรรยากาศดีแฮงเนาะแม่ น้ำขึ้นกะน้ำกลางนากะจนว่ามีไอ้น้ำห้วยขึ้นเนาะแม่ น้ำห้วยขึ้นหลายแฮหลายวะ น้ำสารแห้งบ่คือว่าเลยแหละเนาะ อันนี้ก็แม่ก็ไปยามละ ให้เบิ่งว่าสิได้ป่าบ่มื้อนี้ ลุ้นๆเนาะ ล่าสุดคือได้ตัวนึงแล้วแม่ว่านะ นี่ได้ตัวนึง ว่าแล่นมาเมื่อย น้ำขึ้นแท้ขึ้นมาจนว่าแดงกลับเลย ในป่าอีกว่าอีกา ตัวหนึ่ง
มันขึ้นกาย
มันขึ้นกายแล้วหรือว่ามันบ่หันขึ้นวะ
ขึ้นกายแล้วนะ จ้าสิเล่น
บ่ถึกละ มื้อเช้าตอนแม่มาห้างคันแม่ได้เอาปลา2ตัวไป ปลาดุกกับปลากด คอมได้หลายแหงว่าแต่ห้างปึ๊บก็ถึกปั๊บ บัดนี้เราบ่ถึกซ้ำ <laughs> ล่าสุดได้แต่2ตัว <laughs> 3ตัวเนาะ อันนี้ก็กลับคืนมา โอ้เลิกแหงเด้อคุณ แม่โตะเดี๋ยวจับผมแม่จับผมอยู่นี่นะแม่เออ มีแต่ขี้เถ้า มันขึ้นก่ายเหรอหรือว่ามันเด้อ บ่ได้แม่ตอนอีแม่ห้างมันได้อยู่วักไอ้เด้อแม่ วักถึงงั้น บ่ได้ คนอื่นไปคือว่าได้ เบิ่งเขาเจ้าเอาปลาให้เอาว่าตั้งว่า 40 โล บัดเฮาละปลดปลาบ่รอน <laughs> ได้อีกแล้ว ได้ตัวหนึ่ง เพิ่งได้ตัวหนึ่ง แม่ อีแม่มาห้างพี่อีกว่ะ เฮาก็มานี่แหละ บอกก็บ่เห็นอีแม่ อีแม่ไปสู่มื้อเช้านี่ซั่น เอ้า เฮามามื้อเช้านี่มาเซาะเจ้าบ่เห็นก็ล่ะ จนจำพี่ได้ล่ะ จำฟูมไม้และเลี้ยวมาบ่เห็นแล้วก็ไป บ่ได้จักโต อีแม่สิห้างมาอีกวันหรือกูเลย ปะอันนี้เลย หมด ได้จักโตลงหมดสี่โต ปิ้งปลาคนละโต <laughs> พอดีได้ปลาคนละโต ผู้ดินแห้งขนาด ปลาเดือนนั้นปลาปก ไป พยายามอีกตอนที่สองเนาะ คือตอนนี้เห็นได้สี่โต ไปเบิ่งตอนที่สอง ไปลุ้นเบิ่งกันว่าสิได้บ่ ว่าสิแล่นพ้อกันได้บ่แม่นเรื่องง่าย ตอนนี้ก็มายามตอนที่สองเนาะ ได้แล้วแม่ แม่ว่าได้ตัวหนึ่งละ ได้แต่ขี้เหงื่อเนาะ ว่าสิปลดปลาให้มันม่วนมันมันว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> ว่าสิปลดปลาให้มันม่วนมันมัน จนว่าเอาเมือบ่รอน ปลดขี้เหงื่อ นี่ได้ตัวหนึ่งละ อู้ สองตัว อู้ สองตัว สองตัว เดี๋ยว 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 นี่ ตั้งว่าสองตัว อุ้ย กัดเลย <laughs> อู้ ยุงกัด ป้า ยุง นี่ ยุงนะ โอ้ ตาย ตาย เออ เลือดเต็มเลย ได้อยู่เนาะ มองตอนนี้ได้3ตัวละ ได้แต่ขี้เถ้ากับขี้เหงื่อ
มันพุ่ง เนี่ย
บูฟูก็ตายเงืดขี้เหงื่อกับขี้เถ้าจนเต็ม ได้อีกวะ ได้ขี้เหงื่อ บึงท่าบึงอีกหอบแรง ว่าสิได้บ่ โอ้ ได้หลายขนาดไปกองกันอยู่พุ่น แขมป่าพุ่น นี่ได้ละตัวหนึ่ง ป่าเลยนะปลาข้าว ปลากดปลาข้าว ปลาข้าวปลาขี้ลาม ปลาตาดำ ดีจะเป็นปลาตาโลเนาะ <laughs> ได้4ตัวตอนนี้นะ โบ จนมาฮอดเครื่องทางละ โบเห็นบีเบียวฮอดตัวปลาถือ เอ็ดที่เฮาดีใจตอนทำอิฐซื้อตี้เนาะ ตอนหางทำอิฐนะ อู้สองตัวสองตัวอุ้ยตายได้ คือสิมีไข่มาทุกตัวเนาะ ว้า บึ้งทองตัวเด็กอะมันขึ้นมาไข่บึงนี้เนาะ ได้แล้วนี่ ได้ถึกเป็นปุ่มเป็นปุ่มคือสิดีเนาะ ปลดเอาจนบ่ร้อน ว่าแต่อันยกขึ้นมาข้าวเจือ ตอนแรกว่าแม่ว่าได้ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยได้ตัวหนึ่ง
โอ้บ่มีบ่อนนั่นขี้เหงื่อเด้อถือ
บอนเดี๋ยวบ่มีขี้เหงื่อก็ถือ ได้แต่ป่าอันนี้เนาะ ส่วนหลายเนี่ย ว่าแต่บอนเดี๋ยวจับขึ้นมาแล้วมีแต่ขี้เถ้ากับขี้เหงื่อ โอ้โห
โอ้โห
เป็นปุ่มเลย <laughs> ขี้เหงื่อได้บ่แม่นตัวปลา
โอ้โห โอ้โห
มาซ้อมดีๆเนาะ น้ำขึ้นเลยนะ
เนื้อติ่ม
แหละจนเต็ม
ก็ถือว่าขิงต้องจะมี
โคงกองพุ่นได้แบบนั้น เมื่อย <laughs> เมื่อยปวดป่า อุ้ยนี่
มันถือขี้เหงื่อขี้เถ้า
ได้ตัวหนึ่งจนยกบร้อนนะขี้เหงื่อกับขี้เถ้า ยกปลากับไข่ว่าได้ยกขี้เหงื่อกับขี้เถ้าบร้อน
นี่ลูกขายนะหรือว่าบ่ถือ
ล่าสุดยกบโลนเอ้ยนี่ตัวสุดท้าย ล่าสุดก็คือยกบโลนยกขี้เถ้าบโลนแล้ว
สมพองก็เลย
นี่ ยกขี้เถ้าบโลนแต่ก็ได้ป่าเด้อ
แล้วก็ปูสิที่ห้างเทิง
เนื้อห้างบันเดอีก อันนั้นอีเมกมัดว่ะ
มา
รวมทั้งหมดตัวนี้ได้จักตูเนาะ ได้6-7 ตูเลยเนาะ ตัวหนึ่ง
นี่อะไรที่ซ่อมบอลเท่า
เขาก็บ่ฮู้ คันเอาขึ้นมาผัดทุงบ่ได้ อาสิกู้แล้วก็สิไปห้างอยู่หึงเนาะ วันนี้ขี้เถ้าหลายโพด ล่าสุดได้เต็มเลยขี้เหงื่อ <laughs> ล่าสุดได้ขี้เหงื่อเต็มเลย ได้อยู่วะ ปลาก็จะเต็มคลอง <laughs> พายจนบ่ร้อน มาซ้อมมองบัดนี้นะ ขึ้นกันมาซ้อมมอง เพื่อสิเอาไปห้างมองใหม่เนาะ เพราะมองนี้ขี้เหงื่อหลายโพด ไปลุย บ่มีบ่อนสิอันซ้อมมอง <laughs> เฮาก็ได้มาซ้อมอยู่ห้องเมืองอันนี้เนาะ ห้องเมืองน้อยอันนี้ คือไปเต้นละมองก็คือน้ำเลิกแบบนี้ บ่อยากลงเนาะ ย้านมีปิง เพราะน้ำขุ่นแฮง เฮาก็เลยมาซ้อมอยู่เมืองไอ้นี่ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิรอดบ่ ซ้อมขี้เหงื่อออก มาสิจับให้แม่ก่อน นี่ในที่สุดตอนนี้เฮาก็ซ้อมมองแล้วเนาะ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ปลดปลาบ่รอดแฮง ความได้หลายนะ ขี้เหงื่อ
ปลาพัดปลาตอง
ปลาพัดปลาตอง เข้าได้ปะ
ปลาตอง
เออ จับเป็นเด้อ
ตัวสีดำ
<laughs> ปลาตองตัวสีดำ เออ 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 อยู่มือเฮา เอ้ย อย่าฟ้าว ก็อันนี้เฮา <laughs> ไปบัดนี้นะ ได้หลายปลา ปลาก็ได้หลายจนว่าแบกบ่รอด ปลาตองก็ได้หลาย ปลาตอง ปลาตองจนไล่บ่ทันนะ ทิ่มลงน้ำห้วยนี่ ไปเบิ่งปลาเฮาเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ มาเบิ่งปลาของเฮาว่าสิได้หลายส่ำใด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ ได้หลายตัวเติบเบิ่ง สอง สี่ หก แปด 10 13 ตัวเด้อพุ้นนะ ได้พอปิ้งแลงเนาะ นี่ สองตอนได้พอปิ้งแลงก็ประมาณนี้เนาะ นี่ปลาของเฮาทุกคน นี่ ได้หลายแฮงเนาะ ถือว่าปลาตัวใดก็แบบแม่ไข่เต็มท้องเลยบ่แม่ ไข่มันแบบมันขึ้นมาไข่เนาะ อุ้ย อยากเจอโต 40 โลที่เพิ่นได้หั้นเด้เนาะ คือคนหมู่บ้านแหละ เพิ่นห้างแบบน้ำกำลังไหลหั้นนะ แล้วเพิ่นไปห้างลัดไว้อยู่น้ำมันไหล ไหลขึ้นมาแล้วปลาก็ขึ้นใส่เพิ่นถืกแต่ว่า 40 กิโล ป๊า อยากเห็นปลาตอนนั้นเนาะ คือสิแบบว่าตา โอ้ อึ้งไปเลย คือสิได้หลายแฮง โอเค เฮาก็ไปยามมองมาได้แล้วเนาะ สองตอน ปลดจนบ่รอด ความได้หลายแฮงอะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะ อีกตอนหนึ่ง คือตอนหนึ่งหั้นแม่กู้แล้ว อีกตอนหนึ่งเนาะ อีกตอนหนึ่งหั้นแม่ยังบ่ได้กู้ แล้วแม่ปะไอ้นั้นเลิกโรงเรียนมื้อแลงมา แม่จึงสิไปกู้มา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ น้ำห้วยขึ้น ฝนตกหนักโพด ตอนนี้ก็คือแบบฝนกำลังสิตกมาอีกสุดสอง โอเค คลิปนี้เฮาก็จะลาไปก่อนเด้อ ถ้าไผมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฝดเด้อเนาะ คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย